ในขณะเวลานี้ที่ซีกโลกตะวันตกนั้นกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวของการถ่ายโอนอำนาจหลังจากการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ผู้ชนะนั้นก็คือโจไบเดนนะครับซึ่งก็จะต้องรับมอบอำนาจต่อจากทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์กำหนดเวลาเนี่ยนะครับในการส่งมอบก็คือเดือนมกราคมวันที่ 20 มกราคม 2564 นะครับ แต่ว่าในช่วงเวลาที่กำลังอยู่ระหว่างการถ่ายโอนอำนาจนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เราจะหยุดจับตาไม่ได้นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของซีกโลกตะวันออกโดยเฉพาะมหาอำนาจอย่างเช่นจีนนะครับ ซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับ จีนก็ได้มีการส่งรัฐมนตรีต่างประเทศที่ชื่อว่าหวังอี้เนี่ยนะครับเดินสายเยือน ประเทศต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยคุณผู้ชมหวังอี้นั้นได้เดินทางเยือนประเทศในอาเซียนรวมถึงประเทศไทยด้วยในการที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของความมั่นคงพูดคุยกันเรื่องของการฟื้นเนี่ยนะครับทางด้านเศรษฐกิจหลังจากประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งก็มีการพูดคุยมีการเจรจามีการดำเนินการกันไปในหลายประเทศสำหรับในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเรา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพักไป1สัปดาห์ความเคลื่อนไหวของหวังอี้นั้นก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับหวังอี้ก็เดินทางไปยัง ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งในการเดินสายพูดคุยกับ บรรดามิตรประเทศนั้นเนี่ยนะครับหวังอี้ก็ไปพบกับทางด้านนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะซึฮะนะฮะซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของญี่ปุ่นแน่นอนครับการเดินทางเยือนในครั้งนี้หวังอี้นั้นก็ได้มีการสื่อสารเป็นตัวแทนจากทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเนี่ยนะครับในการแสดงความยินดีที่ทางด้านซึงะนั้นได้ขึ้นมารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกันพบหารือกันประมาณสัก20 นาทีการหารือเนี่ยก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นทั้งในเรื่องของด้านความมั่นคงในเรื่องของการฟื้นคืนสู่ปกติของการแพร่ระบาดโควิด -19 หลังการแพร่ระบาดเนี่ยนะครับมันเริ่มที่จะคลี่คลายลงในส่วนของซีกโลกตะวันออกเนี่ยนะครับ ซึ่งทางด้านหวังอี้เนี่ยก็บอกเนี่ยนะครับว่าจีนมุ่งเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลญี่ปุ่นชุดใหม่เนี่ยนะครับนอกจากนั้นแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนยังได้แสดงจุดยืนสนับสนุนญี่ปุ่นในการเตรียมการเพื่อที่จะจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงโตเกียวในปี 2564 จริงๆเรื่องของการแข่งขันโอลิมปิกนั้นเนี่ยนะครับกำหนดการเดิมก็คือแข่งในปลายปีนี้ 2563 แต่พบกับเรื่องของภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อนกันออกไป ในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะซึงะก็ได้บอกเนี่ยนะครับว่าด้านญี่ปุ่นเองก็มุ่งมั่นรักษาความสัมพันธ์อันดีกับจีนให้ดำเนินการไปอย่างราบรื่นแล้วก็มีเสถียรภาพในทุกด้าน นอกจากนั้นผู้นำญี่ปุ่นก็ยังแสดงจุดยืนเช่นเดียวกับทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการสนับสนุนจีนจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งจะเกิดขึ้นในปี 2565 นะครับนั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธ หวังอี้ก็ไปเยือนญี่ปุ่น หลังจากนั้นเนี่ยครับวันพฤหัสหวังอี้ก็เดินทางจากญี่ปุ่นนั้นไปยังเกาหลีใต้ ไปที่เกาหลีใต้นั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่า ในวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือ 26 พฤศจิกายนหวังอี้นั้นก็ได้ไปพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าคังคยองฮานะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงรายละเอียดในการพูดคุยเป็นอย่างไร จะได้ติดตามกันเนี่ยนะครับหวังอี้เดินทางไปที่เกาหลีใต้แล้วก็ไปพบกับคังคยองฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้ให้การต้อนรับ ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับพูดกันถึงเรื่องของหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องด้านความมั่นคงนะครับ การหารือในครั้งนี้เนี่ยนะครับด้านความมั่นคงนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศเน้นกันไปที่เรื่องของเกาหลีเหนือแต่ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเมื่อพูดกันถึงเรื่องของเกาหลีเหนือแล้วเนี่ยนะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรเกาหลีใต้คิดเห็นอย่างไรจีนคิดเห็นอย่างไรไม่มีรายละเอียดในการสื่อสารออกมาผ่านสื่อมวลชนต่างๆแต่บอกว่าพูดกันถึงเรื่องนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยหวังอี้ก็ได้พูดเนี่ยนะครับถึงเรื่องประเด็นเกี่ยวกับกรณีที่เกาหลีใต้นั้นติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่าระบบป้องกันภัยขีปนาวุธเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าทาร์ตซึ่งเป็นระบบของทางด้านสหรัฐอเมริกามีการติดตั้งในประเทศเกาหลีใต้กันมาตั้งแต่เมื่อปี 2560 ก่อนหน้านี้รัฐบาลจีนก็คัดค้านในประเด็นนี้เพราะว่า เรื่องของการตรวจจับนั้นเนี่ยครับมันอาจจะ รุกล้ำเข้าไปยังจีนแผ่นดินใหญ่จีนมองถึงความมั่นคงเนี่ยนะครับก็ว่าบอกว่าไม่เหมาะสมและครั้งนี้หวังอี้ก็พูดถึงในประเด็นนี้เหมือนกันว่าจีนก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคังคยองฮาก็เรียกร้องให้รัฐบาลจีนได้ยกเลิกเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าด้านวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ก็อยากให้จีนยกเลิกมาตรการเหล่านี้เพื่อกลับมา สู่เรื่องของการค้าการขายแบบปกติธรรมดากันได้ซึ่งหวังอี้นั้นก็รับเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาเพื่อนำไปหารือกับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกันต่อ นอกจากนี้เนี่ยครับก็ยังมีการพูดคุยเรื่องของด้านเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน ว่าหลังจากนี้หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผ่านพ้นไปนั้นจะสามารถฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจกันอย่างไรระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ ในวาระนี้เนี่ยครับก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของความร่วมมือทางด้านสาธารณสุข ระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีการเตรียมการในการที่จะดำเนินการรับมือกันอย่าง เรียกว่า ทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องเตรียมการรับมือร่วมกันในการที่จะ ดูแลเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมถึงเรื่องของโรคที่มันจะอุบัติขึ้นมาใหม่ หรือว่าการแพร่ระบาดของโรคอื่นๆในอนาคต ก็มีการหารือกันว่าบุคลากรทั้งสองฝ่ายนั้นควรจะต้องมีการทำงานร่วมกันอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องของการเตรียมการในการที่จะให้การต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่จะเดินทางมาเยือนเกาหลีใต้ ในโอกาสอันใกล้นี้ด้วยนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น 2 วันที่ผ่านมาในส่วนของตัวแทนของประเทศจีน นั่นก็คือหวังอี้นะครับที่เดินหน้าเจรจากับบรรดามิตรประเทศ รวมถึงเนี่ยนะครับการเดินหน้าเจรจาแบบนี้ สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่า จีนนั้นกำลังมีแผนมีเป้าหมายอะไรอย่างไรหรือไม่ ที่ผ่านมานั้นก่อนหน้านี้ จีนก็ถูกกล่าวหาจากทางด้านสหรัฐอเมริกามาอย่างต่อเนื่อง ว่าเป็นผู้ที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพล สร้างอิทธิพลในเอเชีย รวมถึงในอาเซียน รวมถึงในส่วนของทะเลจีนตะวันออกเนี่ยนะครับ ดังนั้นจีนเองเวลานี้อาจจะต้องเดินหน้าเพื่อที่จะหาพันธมิตร ในการเตรียมการรับมือกับสิ่งที่ในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังดำเนินการ สหรัฐอเมริกานั้นกำลังรวบสมัครเนี่ยนะฮะพรรคพวกที่เป็นมิตรประเทศของตัวเอง เพื่อที่จะต้านทานจีนเนี่ยอย่างเป็นล่ำเป็นสันอย่างเป็นระบบ จีนเองนั้นก็ต้องเตรียมการรับมือ และจังหวะในการที่จะเตรียมการรับมือก็คือในจังหวะที่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ซึ่งเป็นช่วงที่ดีและเป็นโอกาสที่เหมาะ เพราะในเวลานี้เนี่ยนะครับในการเดินเกมทางด้านความมั่นคงในการเดินเกมระหว่างประเทศของสหรัฐนั้นก็อาจจะแผ่วลงไปนิดหนึ่ง ดังนั้นจีนก็เลยใช้โอกาสนี้ เราเองเนี่ยนะครับเป็นคนไทยก็เลยจะต้องเรียนรู้เรื่องของพฤติกรรมของมหาอำนาจ เวลามหาอำนาจขยับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะขยับซ้ายขยับขวาขยับหน้าขยับหลัง เราต้องรู้ทันเพื่อที่จะเตรียมการในการรับมือให้ทันกับสถานการณ์ ดังนั้นนี่ก็ฝากเอาไว้นะครับว่าเกาะติดติดตามความเคลื่อนไหวของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีน และรัสเซีย อย่ากระพริบตาครับ